นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC นะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม วันนี้บ่าวหลองก็มีโอกาสนะครับ ได้มานะครับผมนะครับ กราบไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆที่วัดต้นมะม่วงเนาะนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมเนาะ เพราะว่างวดล่าสุดนั้นผมก็ได้จุดธูปนะครับ ขอพรแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะ ก็มาตรงๆนะครับพี่ๆเนาะ 515 นะครับ ก็พี่ๆหลายท่านก็มีโชคกันนะครับ วันนี้ก็มาขอพรนะครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 3 นะครับเนาะ พฤศจิกายน 2566 นะครับผม ก็คำเตือนนะครับพี่ๆ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ชื่นชอบยังไงนะครับ แล้วค่อยตามนะครับ ตอนนี้ผมจุดธูปอยู่นะครับพี่ๆ ตอนนี้ได้แล้วสองตัวเนาะ นี่เลยนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆเนาะ สวัสดีครับคุณภูวเดชเนาะ แล้วก็คุณสมยศนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกหลายท่านเนาะ นี่เลยนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาจุดธูปนะครับ ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในงวดล่าสุดเนาะ ผมจุดขอรัฐบาลไทยก็มาตรงๆนะครับพี่ๆเนาะ 515 นะครับเนาะ ก็มีพี่ๆหลายท่านที่มีโชคก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ ปังๆก็แล้วกันวันนี้นะครับ ย้ำนะครับผมเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมขอถ่ายบริเวณรอบๆก่อนเนาะ อันนี้ก็คือประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับพี่ๆนะครับ ก็เป็นวัดใหญ่อยู่นะครับ วัดต้นมะม่วงนะครับผมเนาะ วัดต้นมะม่วงซอยห้วยเล็กก่อนเข้าเครือสหพัฒน์นะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมขอถ่ายบริเวณรอบๆก่อนเนาะ นี่นะครับ นี้ก็เป็นนะครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเนาะ สวัสดีครับคุณอุไรนะครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาใหม่เนาะ ตอนนี้เราเลขธูปเราได้สองตัวแล้วนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามใกล้แล้วนะครับ นี่ครับผม นี่เลยเนาะ เลขธูปหวยลาวพัฒนานะครับ ค่ำคืนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพี่ๆนะครับ ปู่ศรีสุโธเนาะ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาด้วยนะครับ ที่วัดต้นมะม่วงเนาะนะครับ เดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวตัวที่สามเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้บริเวณวัดเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับพี่ๆ นี่จะเป็น นะครับผม ตรงนี้จะเป็น มาใหม่ค่ะครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับเดี๋ยวกล้องอาจจะสั่นเนาะผมเดิน นะครับผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับพี่ๆก็ถ้าเกิดกล้องสั่นขอโทษด้วยนะครับอันนี้ นะครับปู่ศรีสุโธเนาะแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ สวยงามนะครับพี่ๆสวยงาม เดี๋ยวเลขธูปตัวที่4นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะอันนี้พามาชมบริเวณรอบๆวัดก่อนนะครับ อันนี้แม่ย่าเนาะ นะครับปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ สวยงามนะครับผม กลางวันก็จะมี นะครับผู้คนมากราบไหว้เยอะนะครับเนาะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม อันนี้ผม นี่เลยนะครับ อันนี้บริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวที่3กันเลยนะครับพี่ๆแนวทางเลขธูปเนาะ กล้องก็จะสั่นๆนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ กล้องสั่นๆนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนใหม่ด้วยนะครับผมคุณแมวเหมียวเนาะ คุณลาตี เดี๋ยวนะครับกล้องอาจจะสั่น เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขธูปตัวที่3นะครับ นี่เลยเนาะ นะครับ สวยงามนะครับพี่ๆมากลางค่ำคืนเนาะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตัวที่4นะครับ ตัวที่3เนาะ มาแล้วนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม น่าจะ258หรือเปล่านะครับพี่ๆ เนาะ ก็ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะครับยังไม่หมดแล้วน่าจะเป็น258นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับผม สวัสดีคุณปิรยาเนาะ ขอให้ลาวปังๆ ครับผม ขอให้ปังๆ เนาะ ทางแนวทางเลขสูตรนะครับพี่ๆ 28 นี่ก็สวยนะครับ 58 ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆ งวดนี้ นี่ครับผม น่าจะเป็น 258 นะครับพี่ๆ ใครเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้เนาะ ขอให้มีโชคนะครับ ปังๆ ก็แล้วกันนะครับ ขอให้บารมีเนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้โชคพี่ๆ ที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะครับผม นี่เลยนะครับ มากับสายฟ้าแลบๆ นะครับพี่ๆ เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับ เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ก็มากราบไหว้ขอพรได้นะครับผมเนาะ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดต้นมะม่วงนะครับ ซอยห้วยเล็กนะครับ แหลมฉบัง ชลบุรีนะครับผม นะครับ ก็ใครที่รอติดตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะ เดี๋ยวงวดวันที่ 16 เนาะ เดี๋ยวผมจะมาขอท่านอีกนะครับพี่ๆ เพราะว่างวดล่าสุดนั้น 151 เนาะนะครับ มาเต็มๆ เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับพี่ๆ พี่ๆ สมาชิกใหม่อาจจะยังไม่เห็นเนาะ โอ้ 8 จริงๆ ด้วยครับผม 258 เนาะ ถือว่าเลขสวยนะครับพี่ๆ งวดนี้ เลขธูปเนาะ สาธุบุญครับ ครับผมนะครับ เดี๋ยววันที่ ถ้าเกิดใครรอติดตามรัฐบาลไทยเนาะ เดี๋ยววันที่ ประมาณวันที่ 15 นะครับ ประมาณวันที่ 15 หรือ 14 เนาะ เดี๋ยวผมจะมากราบไหว้ขอพรนะครับ ขอดูวันอีกทีเนาะ นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ แนวทางเลขธูปนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับเนาะ ก็จุดธูปขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในวันที่ 3 เนาะ ก็ขอให้พี่ๆ สมาชิกเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับผม ย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ๆ สมาชิกเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปทำแนวทางต่อนะครับพี่ๆ เนาะ นะครับผม แนวทางลาวสามัคคีไม่น่าจะทันหรือเปล่านะครับ ขอให้พี่ๆ สมาชิกนะครับ โชคดีกันทุกท่านนะครับผม